สบายดีเด้อพี่น้องทุกคนทั้งลาวทั้งไทยและกะพี่น้องที่ว่าที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนำเนาะมามื้อนี้เราพากันมาเฮ็ดคุกกี้ ช็อกโกแลตคุกกี้กินเองแซ่บๆหอมๆออกจากเตาใหม่ๆสดๆ <laughs> ผู้ใดว่างอยากเฮ็ดให้ลูกให้ผัวกินก็ลองเฮ็ดเด้อแซ่บเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยหนึ่งก็คือข่อยวอร์มเตาเปิดไฟเอ่อหลุมไฟเทิงแล้วก็เอ่อความร้อนน่ะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วเราก็มาเตรียมเฮ็ดเครื่องคุกกี้เนาะอันนี้คือเป็นเนยเนยที่แบบมันเอ่อน่ะซอฟต์แหน่เด้อให้มันนุ่มแหน่นะเนยสองขีดมาการีนสองขีดแนวละครึ่งก็เป็นสี่ขีดน้ำตาลสองขีดเด้อน้ำตาลขาวเป็นหยังจึงใส่มาการีนเพราะว่าของข่อยนะเนาะข่อยมักให้มันหอมแล้วก็อันสำหรับฝรั่งเขาจะใส่เนยไปเลยแต่ข่อยเอามาการีนผสมใส่น้ำให้มันหอมเพิ่มมันแล้วก็ใส่ไข่ใส่ไข่ไก่อันเอ่อสองฟองเอ่อเบอร์กลางเด้อตีพอแต่แบบว่าให้มันเข้ากันแบบนี้นะอย่าเอาถึงขั้นเป็นครีมขาวเลยตีให้มันเข้ากันซื่อๆแล้วเรากลับมาห่อนแป้งกาบัวแดงหรือว่าแป้งหยังก็ได้ที่ว่ามันเฮ็ดมันสามารถเฮ็ดคุกกี้ได้หั้นนะครึ่งกิโลเด้อแล้วก็อันนี้นะคือข่อยใส่ไปหนึ่งขีดครึ่งผงโกโก้แล้วก็ห่อนหลังจากนั้นแล้วก็เอามาใส่ผงวานิลาใส่ไปโหลดสองหรือสามบ่วงถ้าผู้ใดบ่มีผงวานิลาก็ใส่เป็นน้ำก็ได้หรือว่าใส่เป็นเป็นหมากเออเป็นฟักก็ได้เป็นนั่นน่ะสดน่ะและข่อยก็ใส่ครีมไปหน่อยหนึ่งใส่ครีมไปหน่อยหนึ่งเด้อพวกเจ้าหรือว่าผู้ใดบ่มีครีมก็เอานมก็ได้ใส่พอแต่แบบว่าให้มันตีกันง่ายอย่าใส่หลายได้เพราะว่าคันใส่หลายการที่จะเฮ็ดคุกกี้ให้มันเป็นรูปทรงงามหั้นนะอย่าอย่าเฮ็ดผสมเครื่องแล้วหลายถ้าว่าแล้วหั้นนะเวลาเราไปอบมันจะแปดมันจะบ่เป็นทรงงามโดยการเฮ็ดคุกกี้ง่ายๆการผสมแป้งนะแล้วก็รสชาตินี่คือข่อยมักจะออกเป็นแบบว่าหวานมันพอดีแล้วก็อันน่ะออกมีเกลือหน่อยหนึ่งให้มันออกเค็มสังเกตโลดว่าคุกกี้บางบ่อนเราไปซื้อน่ะเอ่อเพราะว่าเขาเฮ็ดมันก็โดนเนาะมันบ่หอมแล้วก็มันจะมีแต่หวานธรรมดาหวานเลี่ยนแต่ของข่อยมันจะออกเป็นแบบว่าหวานมันหอมพอดีแล้วก็เอ่อมีเกลือเอ่อรสชาติเกลือหน่อยหนึ่งแล้วแล้วก็เอาขึ้นรูปใส่เลยเราก็จะบีบอันน่ะคุกกี้น่ะมันจะมีหลายรูปทรงเด้อแต่ว่าข่อยจะเอาเป็นแบบนี้ที่แล้วแต่อารมณ์ของแม่ครัวอันน่ะมันจะมีหลายแบบ <laughs> แต่ข่อยจะบีบหัวแบบสิหรือว่าจะใส่เครื่องพิมพ์กันน่ะก็ได้เครื่องพิมพ์ที่ว่าบีบคุกกี้เฉพาะแต่ว่าข่อยจะเฮ็ดเป็นดอกไม้ <laughs> ข่อยบ่แน่ใจว่าข่อยแซ่แล้วบ่คุกกี้บัตเตอร์เดี๋ยวข่อยจะไปซอกเบิ่งคันยังบ่แซ่เพราะว่าข่อยเฮ็ดกินประจำได้คุกกี้ตัวนั้นน่ะที่ว่ามันเป็นรูปกาหัวใจเป็นดอกไม้เป็นแบบเอ่อคริสต์มาสอิหยังหั้นนะแต่ว่าแม่ครัวก็เฮ็ดหลายคลิปก็จนลืมแหละ <laughs> แล้วเราก็เอาไปอบประมาณ สิบ นาที แล้วแต่เตาไฟเตามันเด้อ อย่าให้อันสังเกตเบิ่งคันมันเริ่มแตกแล้วเอาออกโลด ฟ้าวเอาออก แต่บ่แต่บ่ฟ้าวให้มันอันนั้นเด้ พอออกจากเตาแล้วให้มันเสร็จจักหน่อยหนึ่งประมาณ สาม นาทีหรือ ห้า นาทีนี่แหละ คันเฮาจับเลยค่ะมันยังอ่อนอยู่มันสิแตกเด้ เอาปะไว้ก่อน ปะให้มันเย็นแล้วก็อันนี้คือมันเย็นเรียบร้อยเนาะเอามากินเบิ่ง <laughs> กินกับนมหรือว่ากินกับกาแฟ แต่ส่วนหลายข้อยมักกินกับโอวัลตินเย็น ข้อยมักมัก <laughs> แซ่บนะ รสชาติค่ะมันจะเป็นถ้าว่าผู้ใดบ่ใส่เป็นเอ่อเอ่อผงโกโก้มันจะเป็นเอ่ออันคุกกี้บัตเตอร์ อันนี้คือสูตรที่ว่าข้อยเฮ็ดกินในเฮือนได้ลูกผัวข้อยกินได้ อันนี้เป็นบ่มีสูตรที่แบบว่าจะคล้ายคือบ่อนอื่น หรือว่าอาจจะคือกันแต่ว่าปริมาณอะไรหยังนี่จ้ะก็คือข้อยเฮ็ดในกินในครอบครัวเอง เพราะว่ารสชาติทุกอย่างที่ข้อยแชร์ไปนี่คือเอ่อผัวกินลูกกินแบบซี้นะ เป็นแบบว่าสูตรในเฮือนกินเอง สามารถเฮ็ดขายได้รับประกันการันตี เพราะว่าข้อยข้อยก็เป็นคนที่แบบว่ามักกินคุกกี้อยู่แต่ว่าบ่ค่อยซื้อกิน เพราะว่าแบบว่ามันหวานโพดแล้วก็มันจางอันนี้ แต่ว่าทุกครั้งที่เฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเองนะ ลองให้เด้อ บ๊ายบาย <laughs>